โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับก็จะเป็น Stock Focus นะครับเดี๋ยวพบกับคุณนพเลยสวัสดีครับนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์ ครับสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ถือว่า SET Index เนี่ยเคลื่อนไหวดีกว่า
พี่ท็อปยังไม่ได้เปิดไมค์ครับ
ผมเปิดแล้วนะครับ
อ๋อเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วใช่
โอเคได้ยินแล้วครับ
โอเคครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยถือว่าเคลื่อนไหวดีกว่าที่เราประเมินไว้นะครับถ้าจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราประเมินว่า SET Index เนี่ยน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็ยังไม่น่าจะสามารถที่จะขึ้นทะลุระดับ 1,300 จุดได้แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย SET Index สามารถที่จะขึ้นทะลุระดับ 1,300 จุดได้ครับก็ถือว่าดีกว่าที่เราคาดไว้หลักๆมาจากเรื่องของตัวงบแบงค์นะครับที่ออกมาดีกว่าคาดก็ช่วยหนุนแรงซื้อหุ้นกลุ่มแบงค์ขนาดใหญ่ที่เป็นเป้าหมายเงินทุนต่างชาติไหลเข้านะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่างชาติซื้อทุกวันเลยซื้อสุทธิทุกวันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีกับตลาดหุ้นไทยนะครับหลังจากที่งบ Q3 เนี่ยออกมาดีกว่าคาดแล้วก็รวมถึงตัว ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับถึงแม้วันศุกร์เนี่ยอาจจะย่อตัวลงมาเล็กน้อยแต่ว่าโดยสรุปทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ยังสามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาถึง 7% ก็อันนี้ก็เป็นผลดีกับเรื่องของกลุ่มพลังงานนะครับหลังจากที่ สหรัฐเนี่ยเขามีการคว่ำบาตรราคาน้ำมันตัวบริษัทน้ำมันเอกชนของรัสเซีย2แห่งครับนอกจากนี้เนี่ยหุ้นเดลต้าเนี่ย ก็ยังมีส่วนช่วยในการผลักดันตลาดด้วย SET Index สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นมาเกือบ40จุดครับก็เป็นการขึ้นของหุ้นเดลต้าเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประมาณ16จุดก็ถือว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยที่เดลต้าเนี่ยมีอิทธิพลกับการปรับตัวขึ้นของ SET Index นะครับสำหรับแนวโน้ม SET Index ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ 1,320 จุดนะครับก็ให้โอกาสที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะทะลุผ่านไปได้ด้วย หลักๆมาจากเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ก็ทำให้ตัวเฟดเนี่ยการประชุมสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับ รวมถึงคาดหวังในเรื่องของการพบกันของประธานาธิบดีสีแล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ตลาดก็คาดหวังว่าน่าจะมีข่าวดีกับตลาดน่าจะหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้าได้ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยการลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นบวกแล้วก็ตัวเดลต้าเนี่ยผมคิดว่าในสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีส่วนช่วยในการผลักดันตลาดต่อนะครับเพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยเดลต้าเขาประกาศงบตอนเย็นออกมาถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้มากนะครับกำไรเนี่ยทะลุระดับ 7,000 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตลาดเนี่ยก็คาดการประมาณ 6,000 ดีสุดเนี่ย 6,000 นิดๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับ 7,000 กว่าแต่ว่าตอนนี้ตลาดก็ ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็ทำให้ตัว เดลต้าเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยในการผลักดันเซ็ตต่อในสัปดาห์นี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องติดตามในเรื่องของหุ้นเดลต้าเนี่ยถ้ามันร้อนแรงเกินไปเนี่ย ก็อาจจะถูกยกระดับมาตรการกำกับการซื้อขายได้นะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ1อันนี้จะ สิ้นสุดระดับ1เนี่ยตอนช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิด ร้อนแรงเกินไปเนี่ยตลาดทรัพย์ก็อาจจะมีการยกระดับมาตรการติด cash balance ได้หรือว่าอาจจะมีการ ขยายระยะเวลาการใช้มาตรการกำกับการซื้อขายได้อันนี้ก็อาจจะเป็นผลลบกับหุ้นเดลต้าซึ่งถ้าผลลบกับหุ้นเดลต้าก็จะส่งผลกับตลาดหุ้นไทยด้วยส่วนการไว้ทุกข์ของการสวรรคตของพระพันปีเนี่ยก็อาจจะมีการถ่วงหุ้นพวกมีเดียหุ้นบันเทิงนะครับแล้วก็รวมถึงหุ้นกลุ่มค้าปลีกและการท่องเที่ยวแต่ผมว่าเราน่าจะเป็นผลกระทบในระยะสั้นแล้วก็น่าจะมีผลกระทบค่อนข้างที่จะจำกัดมากๆนะครับ สำหรับแนวรับในสัปดาห์นี้เนี่ยเราประเมินไว้ที่ 1,300 แนวรับถัดไปที่ 1290 แต่ว่าให้น้ำหนักที่ 1,300 จุดมากกว่านะครับส่วนแนวต้านก็จะเป็น high เดิมของสัปดาห์ที่แล้วที่ 1320 ถ้าผ่านได้เนี่ยในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเป้าหมายถัดไปเนี่ยที่บริเวณ 1,350 ถึง 1,360 แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ให้น้ำหนักที่ 1,330 ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีหุ้นในกลุ่มอื่นที่อาจจะถ่วงในช่วงของการไว้ทุกข์ครับผม สำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้เนี่ยเราคัดเลือกหุ้นที่งบ Q3 เนี่ยน่าจะออกมาดีแล้วก็ดีต่อเนื่องใน Q4 ด้วยนะครับราคาหุ้นเนี่ยกำลังมีสัญญาณเชิงบวก ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราแนะนำตัว MTC กับตัว True นะครับสำหรับตัว MTC เนี่ยงบ Q3 เนี่ยคาดว่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับที่ 1,700 ล้านบาทอันนี้ก็เติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับถ้า year on year เนี่ยจะเติบโต 16% quarter on quarter เติบโต 5% ครับหลักๆมาจากการปล่อยสินเชื่อที่ยังพอร์ตสินเชื่อเขาเนี่ยที่ยังเติบโตแล้วก็ยังสามารถที่จะ คุมคุณภาพหนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับบริษัทก็ตั้งเป้าขยายสาขาในปีนี้550แห่งแล้วก็ปีหน้าเนี่ยประมาณสัก300ถึง400แห่งในปีหน้าในมุมมองของเราเนี่ยตัว MTC ยังเป็นหุ้น Top Pick ในกลุ่ม Finance นะครับเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่45บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่40สลึงครับ สำหรับหุ้น True นะครับที่เป็นหุ้นแนะนำในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ True เนี่ยก็คาดว่าจะมีกำไรดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับแล้วก็น่าจะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับในไตรมาสที่4เพราะว่า ได้ประโยชน์จากการประหยัดต้นทุนคลื่นความถี่เนี่ยจากการประมูลคลื่นเนี่ยแบบเต็มไตรมาสแล้วก็ยังเป็นปัจจัยหลักที่น่าจะขับเคลื่อนตัวผลการดำเนินงานอยู่ ประกอบกับในช่วงไตรมาส 4เนี่ยน่าจะเป็นช่วง High Season นะครับที่จะเริ่มเข้าสู่ High Season ของการท่องเที่ยวก็จะทำให้ปริมาณการใช้พวกมือถือเนี่ยดูดีขึ้นนะครับตัว ICT เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับในขณะที่ True เนี่ยก็เพิ่งเริ่มมีสัญญาณในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยในเชิงบวกเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 12.2 บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 10.8 ครับสำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วตัว KCE บวกขึ้นมา 1% ครับตัว KTB เนี่ย ก็ถึงราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้ด้วยนะครับ ก็บวกขึ้นมา 7% แล้วก็ขายทำกำไรไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมนะครับ ที่ราคาปิดที่ 26 บาท 75 สตางค์ครับ ก็ทำให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วเฉลี่ยอยู่ที่ 4% ก็ดีกว่าเซ็ตที่ปรับตัวขึ้นมา 3.1% สำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมธนาคารกลางหลาย ๆ แห่งในต่างประเทศนะครับ เฟดเนี่ยประชุมวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 ส่วน BOJ เนี่ยประชุมวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 แล้วก็ ECB เนี่ยประชุมวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ ไฮไลท์คงอยู่ที่เฟดที่คาดว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง เพื่อลดแรงกดดันในเรื่องของตัวเศรษฐกิจ ในเรื่องของการจ้างงาน แล้วก็ตัวภาระหนี้ของเขานะครับ ในส่วนของตัว BOJ แล้วก็ตัว ECB เนี่ยคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามเดิมนะครับ แล้วก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของการหารือระหว่างผู้นำสหรัฐ และก็ผู้นำจีนนะครับ ในการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ ก็คาดว่าจะเป็นข่าวบวกกับตลาด แล้วก็รวมถึงการประกาศผลประกอบการนะครับ ในฝั่งของสหรัฐเนี่ยมี Mag 7 ที่จะออกถึง 5 บริษัท ก็ได้แก่ตัว Meta Microsoft Alphabet Amazon แล้วก็ตัว Apple นะครับที่จะออกในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนของหุ้นไทยเนี่ยก็จะมีหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวที่ออกมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัว Home Pro Global SCGP ปูนใหญ่ ปตท แล้วก็ ITC ครับ ก็เป็นปัจจัยของในส่วนของผลประกอบการที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยเนี่ยจะมีตัวเลขการค้าของไทยในเดือนกันยายน อันนี้เปิดเผยวันนี้นะครับ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเปิดเผยวันที่ 31 ตุลาคมครับ ในฝั่งของสหรัฐเนี่ยจะมีคำสั่งซื้อสินค้าคงทนที่จะเปิดเผยในวันนี้นะครับ แล้วก็มามีดัชนีราคาบ้านที่จะเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ ส่วนตัวเลขที่สำคัญของสหรัฐเนี่ยจะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 3 นะครับ เป็นตัวเลขเบื้องต้น จะเปิดเผยวันที่ 30 ตุลาคม แล้วก็ในช่วงวันสิ้นเดือนก็คือวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลข PCE ครับ ในฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยจะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 3 เหมือนกันเป็นตัวเลขเบื้องต้น แล้วก็เปิดเผยในวันเดียวกับที่สหรัฐเปิดเผยด้วยก็คือวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเงินเฟ้อของทางสหภาพยุโรปนะครับ เป็นตัวเลขเดือนตุลาคม เป็นตัวเลขเบื้องต้น เปิดเผยวันที่ 31 ตุลาคมครับ ในฝั่งของจีนจะมีผลกำไรภาคอุตสาหกรรมนะครับในเดือนกันยายน อันนี้เปิดเผยวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลข PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของทางการจีนเนี่ยจะเปิดเผยวันที่ 31 ตุลาคมครับ ก็ของผมมีประมาณนี้ครับ
ได้ครับโอเคขอบคุณนบนะครับ
ครับผม